สวัสดีครับ พบกับช่อง Bit Investment นะครับสำหรับในตอนนี้นะครับ ผมมาแจ้งข่าวสั้นๆนะครับ Bit Investment เปิดให้ ใช้ระบบสมาชิกบน YouTube ได้แล้วนะครับ เพื่อนๆที่อยากจะสนับสนุนช่อง Bit Investment สามารถที่จะสมัครเป็นลักษณะของสมาชิกรายเดือนได้นะครับ มีอยู่ สาม ระดับด้วยกันนะครับ ระดับแรกนะครับ สามสิบห้า บาทนะครับ ระดับกุ้งฝอยนะครับ ใครที่จะสนับสนุนระดับนี้ก็คิดซะว่าเลี้ยงกาแฟผมสักแก้วหนึ่งแล้วกันนะครับ ส่วนระดับที่สอง ระดับเต่านะครับ ราคาอยู่ที่ สามร้อย บาทนะครับ เป็นสำหรับสมาชิกรายเดือน คิดซะว่าเลี้ยงสตาร์บัคผมสักแก้วหนึ่งแล้วกันเนาะ ส่วนระดับสุดท้ายระดับวาฬนะครับ จะเป็นสมาชิกที่ระดับสูงสุดนะครับ มูลค่า หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะครับ หลักๆมีเท่านี้เลยนะครับ ก็ในปุ่มข้างๆตัว Subscribe จะมีปุ่มที่เขียนว่า Join อยู่นะครับ ก็คลิก Join ก็จะสามารถได้ Membership Privilege นะครับ ใครที่สนใจในรายละเอียดก็ ดูรายละเอียดใน description ด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่รายละเอียดเอาไว้นะครับ ก็ลองดูสนุกๆนะครับ สำหรับในตอนนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้เท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุน ล่วงหน้าเลยแล้วกันเนาะ ขอบคุณมากๆครับ ยังไงก็จะยังสร้างสรรค์ผลงานที่ออกมาให้มีคุณภาพที่สุดนะครับ สำหรับตอนนี้ก็คงต้องจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ